'Cause you've been in my thoughts all day, babe. This morning I picked a poppy flower from the garden. He loved me so, he loved me not. At this point I'm just stalling. When looking, I'm falling, I'm falling.
Onikuma Hoko ไมโครโฟนเสียงดีในงบราคาน่ารักรอบนี้มาพร้อมกับไฟ RGB เรียบร้อยแล้ว แล้วในคลิปนี้เฟซจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ ระหว่างเกือบ 1 ปีที่ใช้ไมโครโฟนตัวนี้มาเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้าง และการอัปเกรดมาแค่มีไฟ RGB เนี่ยยังน่าซื้ออยู่ไหม ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอเวลา 10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye สำหรับแพ็กเกจกล่องในรอบนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะเป็นของปลอมหรือเปล่า ทาง onikuma เขามีการเปลี่ยนแพ็กเกจค่ะ ส่วนของด้านในที่ให้มาก็ถือว่าใกล้เคียงเดิม ไม่ว่าจะเป็นตัวใบคู่มือ น้องไมโครโฟนแบบพร้อมใช้ มีทั้งขาตั้ง มีตัวไมค์มี pop filter แล้วที่ขาดไปไม่ได้ค่ะ สายการเชื่อมต่อแบบยางหัว USB Type A to Type C ไว้เชื่อมต่อกับไมค์และอุปกรณ์ที่เราต้องการสำหรับ Onikuma HOKO RGB ที่ถูกอัปเกรดมาในรอบนี้เนี่ยเด่นๆก็จะเป็นเรื่องของไฟในตัวไมโครโฟน ซึ่งตัวไฟเนี่ยจะเป็นแบบไล่สีไปเรื่อยๆนะคะ แต่เราจะไม่สามารถปรับโหมดไฟใดๆได้นะ และถ้าหากเรากด mute ไมค์ค่ะ ตัวไฟ RGB ก็จะดับลงตามไปด้วย แต่ในด้านของการดีไซน์เนี่ยถือว่าใกล้เคียงเดิมกับตัว onikuma สีดำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฐาน pop filter ที่ให้มา แต่ pop filter เนี่ยแอบดูใหญ่ขึ้นนิดนึง แต่ในส่วนของการใช้งานค่ะ ถือว่าดีเหมือนเดิมเลย และหากใครต้องการจะเอาไปต่อขาตั้งไมค์เพิ่มเติม เราสามารถดึงตัวไมโครโฟนจากฐานเก่ามาใส่ในขาตั้งได้ เพราะตัวเนี้ยด้านล่างเขาจะมีสกรู 5/8 นิ้วอยู่ ซึ่งรองรับกับขาตั้งทั่วๆไปพอสมควรค่ะ ถัดมาที่เรื่องของระบบการเชื่อมต่อไมโครโฟนตัวนี้เป็น Type C ข้อดีจากที่เฟซใช้มาเกือบปีเนี่ยมันสะดวกมาก เพราะสาย Type C หาค่อนข้างง่ายนะคะ รวมไปถึงเอาไปต่อกับมือถือ iPad ใช้ภาคงานเพิ่มเติมเนี่ยก็ต่อได้สะดวกอีกด้วย แต่ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยน่าจะเป็นตัวสำคัญที่สุด ยังไงเราลองไปฟัง Sound Test กันเลยค่ะและในทุกครั้งที่เฟซรีวิวไมโครโฟนค่ะก็ต้องมีช่วงของการ test เสียงไมค์จริงๆว่าเฮ้ยจะออกมาดีมากน้อยแค่ไหนแบบไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆนะคะ แล้วเฟซก็อาจจะสดในโปรแกรม Adobe Audition อยู่ตรงนี้เลย ไม่ได้มีการปรับแต่งหรือว่าเพิ่มใดๆ ถ้าเกิดใครนำไปใช้แล้วเสียงเบานะคะ เฟซแนะนำอาจจะต้องลองเข้าไป setting ในตัวคอมพิวเตอร์ของคุณดูก่อนว่ามัน boost ไว้เต็ม 100% แล้วหรือยังนะคะ อีกหนึ่งทางแก้คืออาจจะต้องขยับให้ไมค์เนี่ยเข้ามาใกล้มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณก็จะได้เสียงที่ดังมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นแบบวิธีแก้คร่าวๆนะ บางทีมันอาจจะมี setting อื่นๆที่ช่วยได้มากกว่านี้นะคะ ส่วนตัวแล้วเรื่องของเสียงอะไรต่างๆเนี่ย Onikuma Hoko สำหรับเฟซนะทำมาได้ดีตลอด แล้วก็ในหลายๆคลิปนะเฟซก็ใช้ไมค์ตัวนี้ในการพากย์เสียงอีกด้วย แต่ก็มีการรีมิกซ์เสียงเพิ่มนะคะสำหรับใครที่ต้องการเอาไปใช้งานคุยกับเพื่อน หรือว่าเล่น FiveM เอาไปร้องเพลงบ้าง แต่ว่ามันจะมีเสียงรอบๆข้างรบกวนอยู่ อย่างในตอนนี้ที่เฟซ test นะคะ แล้วก็จะมีการเปิดแอร์อยู่ แล้วก็เดี๋ยวลองพิมพ์ keyboard แล้วกันว่าจะมีเสียงเข้ามากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะทดสอบไมโครโฟน onikuma พร้อมกับมีการพิมพ์ keyboard ไปด้วย ถามว่า keyboard เฟซเสียงดังไหม มันก็เขามีเสียงประมาณนึง คิดว่าก็น่าจะเข้าอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาฟังการปรับเสียงกันบ้างดีกว่าหลายๆคนที่ดูรีวิวเฟซนะคะ ก็จะถามว่าเฮ้ยเฟซเนี่ยปรับเสียงยังไงเฟซมีสอนไว้แล้วเรียบร้อย และที่คุณกำลังได้ยินอยู่ในช่วงณเวลานี้เนี่ยก็จะเป็นโทนเสียงที่ปรับแล้วนะคะ พอปรับแล้วมันก็ดูน่าฟังมากขึ้นเนาะมันดูเสียงชัดมากขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเรื่องของ pop filter ที่เฟซใช้งานมานะคะ ถ้าเกิดอยากได้ประสิทธิภาพที่มันดีกว่านี้นะ อาจจะต้องลองไปหาพวกแบบฟองน้ำมาครอบเข้าไปเพิ่ม มันก็จะช่วยลดเสียงของพุบพับพุบหรือว่าลมที่มันจะเข้าไปในตัวไมค์ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเฟซจะทำการ test เกี่ยวกับพวกการร้องเพลง เผื่อใครต้องการจะเอาไมค์ตัวนี้ไป cover หรือว่าร้องเพลงใน FiveM อะไรต่างๆ ลองไปฟังกันได้เลยค่ะ ใน section ของการร้องเพลงนะคะเฟซอาจจะมีเสียงเพี้ยนเล็กน้อย หรือว่ากีตาร์บอร์ดบ้าง ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนื่องจากไม่ค่อยได้งัด skill ร้องเพลงขึ้นมาบ่อยนักนะคะ แต่ก็จะพยายาม test ให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วกันเนาะ ส่วนไมค์เฟซก็จะตั้งไว้ห่างประมาณนี้เพื่อจะได้เก็บเสียงของกีตาร์ได้ด้วย แล้วก็เสียงร้องได้ด้วย อันนี้แบบใช้กันสดๆเลย โอเค มา
I remember tears streaming down your face when I said never let you go. When all those shadows more than kill your life. I remember you said don't leave me here alone. But all the dead and gone and past tonight. Just close your eyes, the sun is going down. You'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light, you and I be safe and sound.
เป็นยังไงบ้างคะ จากได้ลองดูรีวิวฟัง sound test อะไรต่างๆไปแล้วสำหรับ Onikuma HOKO หลายๆคนที่อาจจะกำลังเล็งอยู่ว่าจะเลือกซื้อตัวนี้ดีไหม หรือว่าเลือกเป็นแบบสีดำ plain ๆก็พอ สีชมพู plain ๆก็พอ ถ้าเกิดคุณเป็นสายจัดโต๊ะคอมนะคะเฟซก็แนะนำให้เลือกเป็นตัว RGB แล้วกัน เป็นสำหรับสายเกมเมอร์หน่อยๆ แต่ถ้าเกิดคุณชอบสไตล์มินิมอลนะคะ ตัวดำกับสีชมพูจะตอบโจทย์มากกว่า เรื่องของคุณภาพเสียงอะไรเงี้ยเฟซถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ แต่ส่วนตัวเฟซอาจจะชอบตัวสีดำมากกว่านะคะ เพราะมันเป็นเหมือนอะไรที่คลาสสิกดี ตัวนี้มันจะดูแบบ advance ขึ้นมาหน่อยเนาะ แล้วก็ราคาเพิ่มขึ้นมาด้วย จากที่เฟซลองใช้งานมาเกือบปีเนี่ย บอกตรงว่าเป็นไมค์ลูกรักอีกหนึ่งตัวเลยนะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเฟซอะใช้งานจริงในการพากย์เสียงด้วยผ่านไมค์อันนี้เลย แต่อาจจะมีการปรับแต่งเล็กน้อย โดยรวมอะเฟซค่อนข้างชอบไมค์ Hoko มากๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเฟซเปลี่ยนมาใช้เป็นตัว iPhone 15 Pro นั่นหมายความว่า Type C ของน้องเสียบเข้าตรงกับ iPhone เนี่ยก็สามารถใช้งานพากย์เสียงได้เลยนะคะ มันสะดวกมากๆสำหรับสาย Content Creator อย่างเฟซอะนะ ถ้าเกิดใครต้องการ Quality คุณภาพที่มันดีมากขึ้นมากกว่าแบบอัดไมโครโฟนตัวมือถือของเราเนี่ย ก็สามารถเลือก Onikuma HOKO ตัวนี้เนี่ยไปใช้งานร่วมกันได้เลยค่ะ หลังจากดูรีวิวไปประมาณนี้แล้วใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อ Onikuma HOKO RGB กันได้แล้ว มีวางจำหน่ายเรียบร้อย โดยราคาอาจจะถูกปรับเพิ่มขึ้นมาหน่อยค่ะ อยู่ที่ 1,190 บาท แต่ยังมีรับประกันสินค้าให้ 2 ปีเหมือนเดิมจากทางโซสโตน ส่วนวิธีการสั่งซื้อเฟซแปะไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถกดเข้าไปดูกันได้ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับไมค์ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือใครใช้ตัวเก่าอยู่ก็มารีวิวให้ฟังกันได้เช่นเดียวกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย